ซีรีส์ลงทุนในหุ้นนะครับในคลิปแรกของซีรีส์นี้นะเป็นหัวข้อ topic ลงทุนในหุ้นอยากได้ปันผลเดือนละ 20,000 บาท ในอัตราผลตอบแทนประมาณแค่ 6% นะครับ จะใช้เงินต้นเท่าไหร่นะครับซึ่ง 6% เนี้ยไม่ถือว่าเยอะเยอะจนทำไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ถือว่าน้อยจนน่าเกลียดเกินไปนะครับ 6% ก็อยู่ในระดับกลางๆที่หุ้นกู้นะครับหรือหุ้นทั่วๆไปสามารถทำได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะไปเรียนรู้กันนะทุกๆท่านก็ลองตามกันไปนะครับเป็นเรื่องที่ทุกท่านสามารถที่จะเข้าใจได้นะครับก่อนอื่นต้องมาเข้าใจก่อนว่า ช่องทางการลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 6% เนี่ยนะครับมันมีอะไรได้บ้างนะครับที่สามารถทำได้แบบนั้นนะครับ อันได้แก่ลงทุนในหุ้นนะครับ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าก็สามารถทำได้ยิวประมาณ 6% หุ้นเนี่ยทำได้ถึง 6-10% ถ้าเกิดเลือกถูกตัวแล้วก็เลือกในช่วงเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยประมาณเฉลี่ยประมาณ 6% ก็พอทำได้แล้วก็ลงทุนในหุ้นกู้ นะครับก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันหรือกองทุนรวมหุ้น นั่นเองนะครับการลงทุนใน หุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ตามเนี่ย นะครับถือเป็นอีกระดับของการลงทุน นะครับที่นอกเหนือจากเงินฝากพันธบัตรที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับคือเรา เริ่มเพิ่ม step มาในส่วนของความเสี่ยงที่สูงนะครับสูงขึ้น นะแต่ให้ผลตอบแทนนะครับที่สูงตามด้วยนะยิ่ง high risk high return นั่นเองคือยิ่ง ผลตอบแทน มากขึ้นนะครับความเสี่ยงมันก็จะสูงตาม ซึ่งหุ้นกู้เนี่ยถ้าเกิดดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้หลายๆคลิปจะเห็นว่าหุ้นกู้มี เปอร์เซ็นต์เยอะ นะครับเยอะ น้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงของตัวหุ้นกู้นั่นเอง นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลงทุนกันเลยดีกว่านะครับนี่เกิน วิธีการคิดว่าต้องมีเงินต้นเท่าไหร่นะครับมันมีวิธีการอยู่นะ ว่าเราอยากได้ เงินปันผลเดือนละ 20,000 บาทนะครับด้วยอัตรา 6% มันก็จะต้องใช้วิธีการนะครับเอา เงินที่คาดว่าจะได้ต่อเดือนตั้งนะครับคูณ 12 คือแปลงให้เป็นปีก่อน นะครับเท่ากับ 240,000 บาทนะครับเสร็จแล้ว เอา 240,000 บาทเนี่ยหาร 6% นะครับ 6% แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.06 นะครับก็เท่ากับ คุณต้องมีเงินต้นถึง4ล้านบาทถามว่าเงินต้น4ล้านบาทเนี่ยนะครับเยอะไหม ก็เยอะพอสมควรสำหรับใครที่ เก็บเงินไม่ถึงนะครับ ต้องมีเงินต้นรองลังนะ4ล้านบาทเงินต้นเริ่มแรกนะครับสำหรับได้ปันผลถ้ามีเยอะกว่านี้ปันผลมันก็ได้สูงกว่านี้นะครับแล้ว step ต่อไปเนี่ยก็ต้องหา นะครับตัวหุ้น ที่ให้ปันผลประมาณ 6% ติดต่อกัน ก็ต้องไปนั่งดูละอันนี้ผมจะไม่บอกรายละเอียดนะคุณต้องเข้าไปดูนะครับว่า ตัวหุ้นกู้ตัวนั้นนะประวัติการจ่ายปันผลนะครับมันเป็นยังไงจ่ายปันผลตลอดนะครับทุกปีทุกปีโดยเฉลี่ย 6% หรือเปล่านะครับแล้วเราก็เลือกจับมาอาจจะเลือกหลายๆตัวหน่อยเพื่อกระจายความเสี่ยงไปนะครับ นะเพื่อได้เซตนี้แล้วนะครับคุณก็ได้ปันผล 20,000 แน่นอนนะครับไม่ใช้คำว่าแน่นอนก็ไม่ได้นะเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันมี ความเสี่ยง อยู่คือบางปีนะครับมันขึ้นอยู่กับผลประกอบการของกิจการไง บางปีผล ประกอบการกิจการไม่ work ไม่ดี มันก็จะส่งผลทำให้ตัวหุ้น ที่จะจ่ายปันผลให้คุณเนี่ย น้อยตามนั่นเองนะครับคราวนี้ นอกจากเรารู้แล้วว่าเงินต้นต้องมีเท่าไหร่แล้วถ้าไม่มีเลยแล้วต้องเก็บเงินเท่าไหร่ล่ะถึงจะได้4ล้านบาท ก็มีวิธีการคำนวณอยู่ต้องเก็บเงินกี่ปีถึงจะมีเงิน4ล้านบาทก้อนนั้นนะครับวิธีการ เดือนที่คิดว่าจะเก็บนะครับก็คือเอา10,000สมมติผมคิดว่าจะเก็บเดือนละ 10,000 ผมเอาไปหาร4ล้านนะครับเท่ากับ400เดือนที่คุณต้องเก็บเอา400เดือนแปลงเป็นปีหาร12ก็เท่ากับ 33.3 ปี ถึงจะครบก็คือใช้ระยะเวลานานมากเก็บเดือนละหมื่นหมื่นกว่าจะครบ4ล้าน แล้วก็ไปลงทุนเพราะนั้น วิธีการที่ทำได้ง่ายสุดคือการ DCA DCA คือการออม หรือลงทุนในหุ้น ทุกทุกเดือน เป็นระยะเวลายาวนานนะครับคือลงทุนเป็นประจำนะครับใส่เงินสมมุติเซ็ตเงินจะ ลงทุนเดือนละหมื่นก็ใส่เดือนละหมื่นหมื่นหมื่นทุกเดือนไปเรื่อยๆเพราะว่า เราไม่จำเป็นจะต้องรอให้ครบ4ล้านแล้วค่อยไปหาหุ้นแล้วก็ไอ้นี่แบบนั้นมัน ใช้ระยะเวลานานไปมันก็มีวิธีการคือเมื่อคุณค่อยๆทยอยลงทุนผลตอบแทนนะมันจะกลับมาค่อยๆทยอยกลับมาแล้วคุณก็เอากลับไปลงทุนอีกลงทุนอีกลงทุนอีกแรกๆเนี่ยปันผลจะได้น้อยหน่อยเพราะเงินต้นมันน้อยแต่เมื่อใดก็ตามที่สะสมนะครับใช้ DCA ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ ผลสุดท้ายมันจะค่อยๆโตขึ้นพร้อมกับเงินปันผลที่มันเวียนกลับมาและคุณก็ไปเติมในพอร์ตเวียนกลับมาไปเติมในพอร์ตแบบนั้นก็สามารถทำได้แล้วก็ เยอะพอ มันพอร์ตมันโตเขาเรียกว่าพอร์ตมันโตขึ้นเนี่ย ผลตอบแทนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเดือนใน ผลตอบแทนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีนะเพราะว่า หุ้นเนี่ยมันจะปันผลเนี่ย บางตัวปันผลปีละ2ครั้งบางตัวปันผลปีละครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดหาหุ้นกู้โดยเฉลี่ยปันผลคือ 6% มันก็จะได้เท่ากันนั่นแหละนะ ทำแบบเนี้ย พอร์ตจะโตแล้ว ระยะเวลาจะสั้นไม่จำเป็นต้องรอ33ปีถึงจะได้ตามคาดหวังอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับมีมากเติมมากมีน้อยเติมน้อยเพราะบางคนเนี่ยเงินเดือนแรกๆเนี่ย ให้น้อย เก็บ ไม่เยอะหรอกเก็บได้ไม่เยอะแต่พอผ่านไประยะเวลาหนึ่งพอ อยู่ในระดับหัวหน้าระดับ supervisor แล้วเนี่ยนะครับ ระดับที่โตขึ้นมาแล้วเนี่ย เงินเดือนจะเยอะขึ้นพอเงินเดือนเยอะขึ้นเนี่ย ก็สามารถ ซื้อหุ้น ได้มากขึ้นนั่นเองนะ ซื้อหุ้นได้มากขึ้นไอ้พวกนี้มันเป็นวิธีการ คิด เบื้องต้นเท่านั้นนะครับที่ เราจะหายังไงนะขอแค่ให้เงินต้น4ล้านบาทนะครับ4ล้านบาทก็จะได้ปันผลตามนี้ ถามว่าต้องไปดูด้วยว่าอยากเกษียณนะครับช่วงอายุเท่าไหร่คือถ้าอยากจะเกษียณเร็วมันก็ต้องมีเงินต้นเร็วคุณก็ต้องทำงานหนักนะครับ เรียกว่า หาเงินให้ได้เยอะที่สุดในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเกษียณเร็วแต่ถ้าใครแบบ ไอ้ตัวนี้เป็นแผนที่ อยากได้ในตอนอายุ สัก50หรือ55มันก็พอเป็นไปได้ที่พอคุณสะสมระดับหนึ่งนะครับคุณได้ปันผล 6% 6% จนวันหนึ่งมัน ถึง นะครับ มันถึงปุ๊บ มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้นะไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าเงินปันผลเดือนละเฉลี่ยนะเดือนละ 20,000 บาทเนี่ย ไม่ได้ถือว่าเยอะมากขนาดนั้นนะครับ แล้วยังไปรวมกับเงินอื่นๆที่จะได้อีกนะในอนาคตอย่างเช่น จำพวก กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ แล้วก็เงินบำนาญ ชราภาพของประกันสังคมนะที่ก็จะสมทบเข้ามามันก็จะช่วยทำให้คุณ ได้บำนาญได้เงินที่เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกนะครับในเรื่อยๆนะเดี๋ยวเอามาคุยกันเรื่อยๆ